เลย ปล่อยเด็กเลยค่ะ
40
40ครับ
ดูแล้ว
00
00นะครับ
ศูนย์ศูนย์อันใหญ่นะ ดู
00
00ครับ
ศูนย์พออะไรละ อนุบาล อนุบาลมาเลยเดี๋ยวหมุน เอาหยิบ อนุบาลหยิบแบบนี้ได้แล้วไป
เบอร์
40
40ครับอนุบาล
เอาหยิบเลยล้วง
หยิบเลย
ให้ครูเลยเอาล้วงเลย
58
58โอ้โหแจ๋วเลยครับ
ล้วงเลย
รับไป ยกเลย ให้พี่เข้ามาไปนะครับ เบอร์50ครับพี่พาไปครับพาไปครับ ไปพาน้องไปเบอร์เท่าไหร่ครับ20โอ้โห มือดีมือไม่ดีปีหน้าเอาใหม่นะครับ เบอร์00อีกแล้ว
ได้อะไร
50
ฮะ เหรอใช่รถบังคับอ่ะ
อย่าลืมนะครับไปรับบุญกับพัดเจนที่นายกกับท่านประธานกรรมการศึกษาด้วยนะครับ
โน่นไปรถ
ได้เบอร์เดียว เบอร์900 10,000
อะไรรถบังคับ
รู้ด้วย
<laughs> ไม่รู้อะ
1 2 3ขออนุญาตนะครับ
หยิบเบอร์เดียวครับหยิบเบอร์เดียว
ช่วงนี้จะได้ ขออ่านรายนามผู้บริจาคประกอบด้วย
ได้แล้วครับ เรากำลังวานหาอยู่ครับเบอร์พันอยู่ที่ไหน
เฮ้ยน้ำได้ตุ๊กตาด้วย
เด็กเล็กวานหาหน้าดูครับ เอาแล้วครับ900มาถึงพันนี่โล แล้วก็ล้วงเอาพัน
ตราบงสมบูรณ์200 บาท อาจารย์
เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นกล่อง
500 บาท อาจารย์
อื้อหือเบอร์58ด้วย ไปกลับบ้าน หนา